จรวด Starship ของ SpaceX ระเบิดแตกเป็นเสี่ยงๆกลางอวกาศ สามารถมองเห็นได้จากบนโลก ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ดาวตกที่สวยงาม แต่เป็นเศษซากชิ้นส่วนของจรวด Starship ที่แตกออกกลางอวกาศ สามารถมองเห็นได้เหนือท้องฟ้าหมู่เกาะเติร์กส์และเคคอสในทะเลแคริบเบียน รวมไปถึงที่กรุงปอร์โตแปรงส์เมืองหลวงของเฮติ พร้อมกับควันที่พวยพุ่งออกมาเป็นสายๆ การทดสอบปล่อยจรวดต้นแบบ Starship ลำที่ 7 ประสบความล้มเหลว ขณะอยู่บนอวกาศเมื่อวันที่ 16 มกราคม เพียงไม่กี่นาทีหลังจรวดถูกปล่อยออกไป นับเป็นการก้าวถอยหลังของ SpaceX ในการพัฒนาจรวดความเร็วสูง เพื่อส่งดาวเทียมสำคัญขึ้นสู่อวกาศ เป็นครั้งแรกของจรวดชนิดนี้ จรวด Starship ดังกล่าวเป็นรุ่นยกระดับครั้งใหญ่จากรุ่นก่อน มีความสูงเท่ากับตึก 37 ชั้น ทะยานขึ้นจากฐานปล่อยจรวดโบคาชิคาของ SpaceX ในเท็กซัส เมื่อเวลา 17:38 น.ของวันที่ 16 มกราคมตามเวลาท้องถิ่น ในภารกิจทดสอบจรวดครั้งแรกของปีนี้ โดยทางศูนย์ควบคุมในเท็กซัสได้สูญเสียการติดต่อกับจรวดดังกล่าว 8 นาที หลังจากจรวดแยกตัวออกจาก Super Heavy First Stage Booster ขณะอยู่บนอวกาศ เนื่องจากความผิดปกติของจรวดท่อนบน ก่อนการปล่อยจรวดในครั้งนี้ทาง SpaceX เปิดเผยว่า ท่อนบนของจรวด Starship นี้มีความสูง 2 เมตร สูงกว่ารุ่นก่อนๆ และเป็นรุ่นใหม่ที่ได้รับการพัฒนายกระดับหลายอย่าง จรวดท่อนนี้ตามแผนแล้วจะต้องตกลงแบบมีการควบคุม ลงในมหาสมุทรอินเดียในเวลาประมาณ 1 ชั่วโมง หลังจากจรวดถูกปล่อยออกจากเท็กซัส อย่างไรก็ตามตัว Super Heavy Booster สามารถกลับคืนสู่ฐานปล่อยได้สำเร็จ ประมาณ 7 นาทีหลังจากจรวดถูกปล่อย ซึ่งเป็นไปตามแผน นับเป็นความสำเร็จในการลงจอดกลับคืนสู่ฐานปล่อยเป็นครั้งที่ 2 ในความพยายาม 3 ครั้งของ SpaceX